สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะชวนมาทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนสูตรเด็ดสูตรอร่อยประจำร้านพี่ส้มกันนะคะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยค่ะพี่ส้มจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นลิสนะคะ เป็นของลิสนะคะ ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ค่ะ ให้น้องเปลี่ยนนะคะ เป็นกะทิก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นวิปปิ้งพวกประเภทของนมอย่างเช่นไมแลกโกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าโฟร์โมสก็ได้นะคะ ตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าใช้ตัวนี้ก็จะหอมมันมากกว่านะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะ น้ำมะพร้าวค่ะ น้องอาจจะใช้เป็นน้ำมะพร้าวครึ่งหนึ่ง แล้วก็ผสมด้วยน้ำเปล่าครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าชอบเข้มข้นหอมมันนะคะ ก็ใช้น้ำมะพร้าว 100% เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ในถ้วยนี้ค่ะ จะมีน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงวุ้นค่ะ และเจลาตินผงค่ะ เจลาตินจะช่วยให้เนื้อพุดดิ้งของเราอะค่ะ ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นนุ่ม เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ในส่วนของตัวเนื้อของพุดดิ้งอะค่ะ เราจะต้องหั่นเขาหน่อยนะคะ อย่าใส่เขาเป็นทั้งชิ้นนะคะ มันจะดูไม่น่าทาน แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ เวลาใส่ในแก้วอะค่ะ มันจะเป็นชิ้นๆ ลูกค้าก็จะทานยากด้วยค่ะ ให้น้องค่ะนำมาตัดนะคะ หรือว่านำมาหั่นนะคะ เป็นชิ้นขนาดพอดีคำนะคะ ค่ะ ตามด้วยเนื้อลงไปเลยนะคะ ตัวส่วนของน้ำตาลทราย เจลาติน แล้วก็ผงวุ้นที่เราชั่งไว้นะคะ ให้เราคนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เป็นเนื้อเดียวกับน้ำตาลทรายเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะช่วยทำให้เวลาเราต้มอะค่ะ ผงวุ้นนะคะ จะไม่ลอยขึ้นมาด้านบนของหม้อนะคะ แล้วก็การเข้าเนื้อของส่วนผสมอะค่ะ จะเข้าเนื้อได้ดีกว่านะคะ ผงวุ้นจะไม่แยกชั้นนะคะ ค่ะ เรามาต้มส่วนแรกกันก่อนนะคะ น้ำมะพร้าว แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ส้มจะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ไว้นะคะ ต้มไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ ต้มจนเขาเดือด เดือดพล่านเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราเติมน้ำตาลทรายที่ผสมเจลาตินแล้วก็ผงวุ้นลงไปเลยค่ะ หมดเลยนะคะ ค่ะ คนเขาให้เข้ากันนะคะค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ คนเขาเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเย็นก่อนนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอให้พุดดิ้งของเนื้อพุดดิ้งของเราอะค่ะ มันเย็นนะคะ เรามาดูถ้วยกันก่อนนะคะ สำหรับที่เราจะใส่นะคะ ค่ะ วันนี้อะค่ะ ถ้วยที่จะแนะนำอะค่ะ จะมี2แบบค่ะ อันนี้จะเป็นถ้วยเต้าฮวยโดยเฉพาะนะคะ อันนี้พี่ส้มจะซื้อที่ตามร้านขายแก้วขายหลอด อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีขายบอกเขาว่าซื้อถ้วยเต้าฮวยนะคะ มันจะเป็นพลาสติกแบบอย่างนี้เลยนะคะ หนาทนความร้อนได้นะคะ จะใส่เต้าฮวยก็ได้นะคะ จะใส่น้ำอย่างอื่นก็ได้หมดนะคะ ตัวนี้ อันนี้ขนาดนะคะ ประมาณ6ออนซ์นะคะ ค่ะ ถ้าหากใครไม่มีอะค่ะ ให้ใช้ถ้วยแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้วยแบบนี้คือถ้วย3ออนซ์ หรือว่าน้องจะเปลี่ยนเป็นถ้วยแบบนี้ถ้วย6ออนซ์ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเราขายด้วยค่ะ ว่าเราก็จะขายราคาเท่าไหร่นะคะ ฝาค่ะ เราก็เลือกได้นะคะ ว่าเราจะเอาฝาโดมหรือว่าฝาเรียบนะคะ ซื้อถ้วยแล้วอย่าลืมซื้อฝานะ ค่ะ ส่วนผสมของเนื้อนะคะ เขาเย็นตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเติมครีมมี่นะคะ ลงไปนะคะ ค่ะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ ตักเนื้อพุดดิ้งนะคะ ใส่ในแก้วนะคะ ใส่ประมาณเศษ1/2แก้วนะคะ หรือว่าครึ่งแก้วนะคะ เรากะเองได้เลยนะคะ ใส่ทั้งน้ำและเนื้อนะคะ เราจะพักเขาไว้นะคะ ให้เขาเซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวเราเขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ มาดูส่วนผสมของน้ำราดกันนะคะ อันดับแรกค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะ ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ให้ใส่เกลือป่นลงไปนิดนึงนะคะ ตัดรสชาติเขานะคะ เขาจะได้อร่อยขึ้น ค่ะ เนื้อมะพร้าวค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนขูดแล้วก็หั่นชิ้นนิดนึงนะคะ อย่าให้ใหญ่เกินนะคะ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ครีมเมอร์นะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เตรียมหม้อนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมะพร้าวลงไปเลยค่ะ หมดนี่เลยนะคะ ตามด้วยค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ต้มน้ำมะพร้าวนะคะ กับเนื้อมะพร้าวนะคะ ให้เดือดพล่านนะคะ ต้มให้ส่วนผสมอะค่ะเดือดพล่านแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเติมน้ำตาลทรายค่ะลงไปเลยนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ คนส่วนผสมเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยนะคะ เราจะพักส่วนผสมให้เขาเย็นก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากส่วนผสมเย็นแล้วนะคะ ให้เราเติมครีมเมอร์ลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักราดในส่วนผสมของพุดดิ้งที่เซ็ตตัวแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเซ็ตตัวแล้วนะคะ อยู่ตัวละ ตักราดลงไปได้เลยนะคะ ตักราดลงไปเลยนะคะ ให้เต็มแก้วนะคะ ทำไปจนหมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็นำแช่ตู้เย็นนะคะ ปิดฝาแล้วนำแช่ตู้เย็นนะคะ อย่างน้อยนะคะ 2 ชั่วโมง เพื่อความอร่อยมากขึ้นค่ะ หรือว่าจะจัดส่งลูกค้าเลยก็ได้นะคะ ขนมตัวนี้ค่ะ เก็บได้ประมาณ 5 วันนะคะ พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่เราแช่เย็นไว้อะค่ะ สังเกตได้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะไม่คืนตัวนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะไม่แยกชั้นคืนตัวค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะคะ ว่าเนื้อเป็นยังไง นี่จ้ะ มาตักชิมกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ มะพร้าวเน้นๆ นี่ เนื้อก็จะนิ่มๆ เด้งดึงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับรับชมในเมนูถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ วันนี้พี่ส้มไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ